เจ้าชายแฮร์รี่ทรงออกงานคอนเสิร์ตการกุศลในลอสแองเจลิสขึ้นเวทีตรัสชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าสู้โควิด -19 นับเป็นงานแรกของเจ้าชายแฮร์รี่ตั้งแต่เสด็จไปร่วมงานในพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิปที่สหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เว็บไซต์ Daily Mail และ The Sun รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซกทรงออกงานครั้งแรกขึ้นกล่าวในคอนเสิร์ตการกุศล Vax Live จัดหาวัคซีนต้านโควิด -19 ซึ่งจัดที่สนามกีฬาโซไฟในนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา นับเป็นการปรากฏพระองค์ในที่สาธารณชนครั้งแรก นับตั้งแต่เสด็จไปและกลับจากการร่วมในงานพระศพของเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ พระอัยกา ที่โบสถ์เซนต์จอร์จภายในพระราชวังวินเซอร์ ที่สหราชอาณาจักร เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา รวมทั้งการที่เมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีกับโอปราห์วินฟรีจนเขย่าราชวงศ์อังกฤษ เจ้าชายแฮร์รี่ได้ตรัสชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกจำนวนหลายล้านคน คือฮีโร่ซึ่งเป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งกล่าวว่าสวัสดีทุกๆท่าน เรามาอยู่ในช่วงเวลานี้ขณะที่ทั่วโลกกำลังต่อสู้กับโควิด -19 คืนนี้เป็นการฉลองให้กับทุกคนที่นี่ ซึ่งเป็นด่านหน้าที่ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิด รวมทั้งฮีโร่บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าจำนวนหลายล้านคนทั่วโลก ปีที่ผ่านมาพวกคุณได้ต่อสู้กับโรคโควิด -19 อย่างกล้าหาญและไม่ได้คำนึงถึงตัวเองในการปกป้อง พวกเราที่นี่ทุกคนเรามารวมกันที่นี่ เพราะคุณได้บริการและอุทิศตน คุณได้มอบชีวิตตัวเองในหนทางที่อันตรายด้วยความกล้าหาญและรู้ดีถึงราคาที่ต้องจ่าย พวกเราเป็นหนี้พวกคุณ เจ้าชายแฮร์รี่ตรัสท่ามกลางเสียงปรบมือชื่นชมอย่างกึกก้อง เจ้าชายแฮร์รี่ทรงนับเป็นหนึ่งในบรรดาคนดังที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานคอนเสิร์ต Wax Lights ในครั้งนี้ ซึ่งมีศิลปินคนดัง อาทิ เจนนิเฟอร์โลเปส เซเลนาโกเมส และเบน เอฟเฟล็กซ์ มาร่วมในงานคอนเสิร์ต ซึ่งจัดโดย Global Citizen ขณะที่แขกที่ได้รับเชิญให้มาร่วมงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิดจำนวน 2 โดส ครบแล้วเท่านั้น สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อต้องการสนับสนุนการจัดหาวัคซีนให้แก่นานาประเทศทั่วโลกอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน โดยเจ้าชายแฮร์รี่ได้ส่งมาร่วมในงานนี้ โดยที่เมแกนมาร์เคิลพระชายามิได้มาด้วย ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ